พรพรรณฟอร์มแจ่ม ติดโผเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์วอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ รอบ สาม ไอ บี เค อันโทสของชมพู่พรพรรณเกิดปราดเอาชนะไฮพาร์ทของโมเมธนชาสุขสด สามต่อศูนย์ เซต เก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบสอง คะแนน รั้งอันดับ สี่ ของตาราง ล่าสุดชมพู่พรพรรณเกิดปราดได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในเจ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ห้าถึงสิบ ธันวาคม หกหก ในตำแหน่งเซตเตอร์ ร่วมกับคิมยอนคยอง ซุปเปอร์สตาร์อดีตหัวเสาทีมชาติเกาหลีใต้ ของทีมพิงสไปเดอร์ โดย เจ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ที่ หก มีดังนี้ หัวเสา คิมยอนคยอง พิงสไปเดอร์ ฮังโซฮวี จี เอส คาวเทค ปีหลัง อเบอร์คอมบี้ ไอ บี เค อันโทส บอลเลว โฮยองจุง เลสปาร์ค ลีดาฮยอน ฮุนไดฮิลสเตรท ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ